โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ครูอัดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออประมาณนี้อย่าขยับนะ เพราะว่าจะให้เพื่อนเห็นเพื่อนตรงนี้ด้วยตรงนี้ ทำดีทำดีนะคะลูกสาวนับให้ถูกว่า19โรงเรียนจำไว้1 ใน 3ไม่ได้นับแค่คนเดียว เต็มที่กระโดด
1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4
5 6 7 8 อีก24 ชั่วโมงนะผลคะแนนจากกรรมการได้94 เราขึ้นบนนี้เออเราขึ้นบนเราขึ้นบนใช่ ลงเก็บมองเพื่อนได้มองเพื่อนได้ เอาลงได้ อ้าวเอ็นเตอร์ นี่คือการลงมาช้า มาเปลี่ยนฝั่งลงมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นี่มุมนี้บ้าง เออ
1 2 3 4
นับ
5 6 7 8 1 2
นับนับเนี่ย
5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4
5 6 7ไป 1 2 3 4ตบ หมุน เตะ เตะ ยก ไป1 2 3ตบ5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7ดีแก้ไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เก่งเองลูก1 2 3 4 5 6 7ไป1 2 3 4เช็ค5จับ1 2 3 4ใครผิดรอบแรกปรับปรุงด้วย ใครผิดรอบแรกปรับปรุงด้วยอย่าให้มีรอบสองกรรมการเล็งอยู่ กรรมการแพรอาทิตย์อยู่ค่ะ ใครผิดจังหวะรอบสองปรับปรุงด้วยนะคะเซตสองให้สวยให้เลิศ เก่งปลายขาปลายแขนให้หมดเลย วันจริงจะได้ไม่งง เดี๋ยวก็เก่งลูกอึดใจเดียว แทงมันให้มันกระโดด หงายหลังไปเลย ล็อกไว้ มา1 2 3 4
5 6 7 8 1 2 3
4
5 6 7 1 2 3 5 6 7
1 2 5 6 7ไป
1 2 3
เก่งแขนเก่งนิ้วนิ้ว
1 2 3 4 5 6 7
ไป
1 2 3
5 6 7ตบ หยุด เตรียมกระโดดหมุน
5 6 7
ยกเตะ